ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม นายเท่ขุดดันถมไถ channel ครับ ยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง เอายก ยก ยก บ่มีอ้อยก็ยกครับ เปลืองปุ๋ย ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เราทำภารกิจเปิดงานฝังปุ๋ยนะครับ กะงานแรกของหลังสงกรานต์เนาะพี่น้อง หลังจากวันหยุดสงกรานต์ โอ้ย หยุดยาวครับพี่น้อง สงกรานต์เนี่ย บ่คือปีใหม่ปานใด ผู้ใดมักเหล้ามักเบียร์ก็เมื่อยแล้วพี่น้อง มันหลายมื้อ <laughs> สำหรับช่างศูนย์เนาะก็ออกล่าเงินไทยครับ เดี๋ยวนี้ เงินบาท เงินบาท เราเช็คอินที่บ้านแก้งกกไฮ เขตนี่นาสีน้ำเงิน หรือว่านาจะรวย ผมก็จำบ่ค่อยได้ปานใด บ่น้ำเงินก็นาจะรวยครับ มันอยู่กึ่งกลางกึ่งกลางนี่ละ เฮ้ย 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 เสียว เสียว โอ้ย ยังช่างศูนย์ เอา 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 ยีใส่ <laughs> มันต้องมีเทคนิคนะครับ เพราะว่าพื้นบ่เสมอ กะว่ารถมันสิเบี่ยงมาทางนี้ เฮาก็เหยียบเบรกฝั่งนั้นไว้ครับ เบรกฝั่งนั้นไว้แล้วก็ใส่เกียร์ต่ำครับ ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์เลียขึ้น มันเป็นพักเนี่ยครับ แล้วก็รถมันหนักหลัง ใส่ปุ๋ยหลายโพด มันบ่ใส่หลายโพดหรอกครับ เพิ่นถ่วง ดินมันแก่นบ่เข้า ก็กินยากแน่ครับ เขตนี้ ที่ว่ากินยากอยู่ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นยันมาครับ โอ้ รุ่นนี้เป็น ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกครับ ยันมา 35 เพราะว่าเป็น 35 ครับ ยันมา 35 อันนี้น่าจะทำคันนาครับ <laughs> เบิกนาพี่น้องเบิกนาไล่ดินครับ เป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะครับเนี่ย อุ้ยดินแข็งเลย สุดยอดครับสุดยอดเสริมกันหน้า ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ รุ่นบุกเบิก เปลี่ยนยางมาใหม่เลย ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อครับ <laughs> ไปแบบนิ่มๆนะครับนิ่มๆเลย ยันมา EF 35 35แรงครับ แต่ที่ว่าเกือบสิเป็นตำนานแล้วครับรุ่นนี้ อายุประมาณ10กว่าปีได้ครับ เดี๋ยวว่าสังเกตเห็นนี่ยางหนาสิเปลี่ยนมาใหม่ ของมันนำรถคือสิเบิดแล้วครับ กำลังดีครับ เสริมคันนา ถือว่าเป็นรถเล็กครับที่ใช้งานดีๆครับ ของโตเร็วครับรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมันเร็ว แต่ว่าน้ำหนักโตเบาจังหน่อย คันนี้สภาพยังดีครับสภาพดีแห้งกิ๊บเลย ดินแข็งครับเขียนเนี่ย เป็นดินเหนียวปนทราย แล้ง แล้งก็แล้งคักแล้งแน่ครับ ฝนบ่ตก เอ้า ประมาณนี้ครับผม ไปเบิ่งช่างศูนย์จอมพลังเฮาต่อ ศูนย์บ่งึด ศูนย์บ่แคร์ ศูนย์บริการฝัง รับจบครบที่เดียว ยามเช้าฝัง ยามแลงถอน <laughs> อันนี้กกขะยอม กกขะยอมนี่เหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ด โอ้ย แม่นอยู่บ่ บ่แม่นกกขะยอมเลย กกสะแบง กกสะแบงครับตัวนี้ บ่แม่นกกขะยอม กกสะแบงนี่เหมาะสำหรับการเอาไปเฮ็ดเครื่องเฮือนก็ได้ครับ เพราะว่าสิเป็นข้าวเป็นสะญัว เผาถ่าน ได้ทุกอย่างครับ ช่างศูนย์ตู้ปุ๋ยเบิดแล้วครับ เฮ็ดไปเติมปุ๋ยช่างศูนย์ แข็งครับพี่น้อง แข็ง สุดยอดเลย มื้อนี้กะตกไป 10 กว่าไร่ครับ ประมาณ 16 17 ไร่ล่ะ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 แล้วครับ ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ ยังได้ครับ ยังได้ โอ้ บ่ได้ ได้หรือบ่ได้นี่คือแล่นมา โอ้ กระจกมองหน้าครับ อันนี้เป็น 36 ครับ เอา พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฮ้อนแฮงแล้วครับ ฝากกดติดตามครับผม สวัสดีครับผม